สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสบู่หัวไชเท้าดอกอัญชันกันค่ะ สบู่หัวไชเท้านอกจากจะช่วยชำระล้างทำความสะอาดแล้ว ยังช่วยดูแลผิวให้ขาวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ และสีธรรมชาติจากดอกอัญชันก็สวยอีกด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ สำหรับส่วนผสมก็จะมีเบสสบู่ หัวไชเท้า ดอกอัญชัน และน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะสำหรับดอกอัญชันจะใช้ดอกอัญชันแห้งหรือดอกอัญชันสดก็ได้นะคะ แช่น้ำอุ่นไว้ 10 นาทีค่ะ ต่อไปเรามาคั้นเอาน้ำหัวไชเท้ากันก่อนนะคะสำหรับหัวไชเท้าจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ช่วยรักษาฝ้า ในหัวไชเท้ามีสารไกลโคไซด์ที่อุดมด้วยกรดแอสคอร์บิก มีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสี ผิวหมองคล้ำ หรือฝ้าแดด แม้กระทั่งรอยดำจากสิวและความหมองคล้ำบนใบหน้าทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้น ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย และยังช่วยลดปัญหาเรื่องสิวอีกด้วยนะคะ เราจะใช้น้ำหัวไชเท้า 1 ช้อนโต๊ะ ใช้หัวไชเท้าประมาณครึ่งหัวค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปนำเบสสบู่ไปหลอมละลายค่ะ ใช้เป็นเบสใสนะคะ เบสสบู่ใช้ 300 กรัมค่ะ วันนี้เราจะทำสบู่ทั้งหมด 6 ก้อน ก้อนละ 50 กรัมนะคะ นำเบสสบู่ไปหลอมในไมโครเวฟ ใช้เวลา 1-2 นาที ใช้ไฟกลางนะคะ ระหว่างที่รอเรามากรองน้ำดอกอัญชันที่แช่ไว้ค่ะ เมื่อเรากรองแล้วน้ำที่ได้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการสีม่วงก็นำมะนาวมาบีบใส่สักเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของดอกอัญชันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ป้องกันริ้วรอย บำรุงผิวให้เปล่งปลั่ง ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ทำให้ผิวอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เบสสบู่ที่หลอมละลายก็ใช้ได้แล้วค่ะ คนให้ความร้อนลดลงก่อน จากนั้นใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไป 1 ช้อนชาค่ะ หรือถ้ามีน้ำผึ้งเพื่อนๆสามารถใช้น้ำผึ้งแทนได้นะคะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะถ้าใส่ของเหลวมากเกินไป สบู่อาจจะนิ่มได้ค่ะ ในระหว่างที่เราคนส่วนผสม ความร้อนก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำหัวไชเท้าได้เลยนะคะ ใช้น้ำหัวไชเท้า 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำดอกอัญชัน 1 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำดอกอัญชันถ้าต้องการสีอ่อนกว่านี้ก็ใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ สีจากธรรมชาติแบบนี้ยิ่งนานไปสีก็จะอ่อนลงเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราใส่สีเข้มไว้ตั้งแต่แรกก็ดีกว่านะคะ สำหรับน้ำหอมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าจะใส่น้ำหอมก็ควรจะอยู่ที่อุณหภูมิ 60 องศานะคะ วันนี้จะลองใช้เป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นส้มค่ะ แต่ก็ตามใจที่เราชอบเลยนะคะ ชอบกลิ่นแบบไหนก็ใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเราทำเองใช้เองก็ตามใจเราได้เลยค่ะ คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เตรียมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ สำหรับพิมพ์วันนี้ใช้ขนาด 50 กรัม 6 ก้อน ก่อนเทเบสสบู่ลงไปก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรค สำหรับเบสสบู่ถ้าเราคำนวณถูกต้อง เบสสบู่ที่เทลงไปในพิมพ์ก็จะไม่ขาดไม่เหลือเลยค่ะ จะพอดีเป๊ะ พอเทครบหมดแล้วสุดท้ายก็ฉีดแอลกอฮอล์ไล่ฟองอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็วางพักไว้แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วก็มาแกะดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยใช่ไหมคะ สีธรรมชาติจากดอกอัญชัน สีจะคงความสวยแบบนี้ได้ประมาณ 6 เดือนค่ะ จากนั้นก็จะจางลงเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็แรปด้วยพลาสติกนะคะ และวิธีเก็บก็เก็บในห้องอุณหภูมิปกติค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ ทำเองใช้เองประหยัดและปลอดภัยอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ